สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาสังคมศึกษากันอีกแล้วนะคะในวันนี้ครูหญิงจะมาทบทวนบทเรียนที่เราได้เรียนผ่านมาแล้วนะคะไปชมกันเลยค่ะเรื่องแรกนะคะที่เราจะได้เรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยค่ะประชาธิปไตยหมายถึงอะไรประชาธิปไตยก็หมายถึงการปกครองที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศโดยใช้ผ่านองค์กรทางการเมืองต่างๆเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนะคะการเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยก็หมายถึงว่าบุคคลที่ปฏิบัตินะคะหน้าที่ของตนต่อสังคมและประเทศชาติด้วยความรับผิดชอบมีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณะของชุมชนนะคะปฏิบัติตามกฎและระเบียบกฎหมายเคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นนะคะซึ่งคุณธรรมจริยธรรมนะคะในพลเมืองดีตามวิถีประชานั้นก็คือมีอยู่สามข้อก็คือหนึ่งคารวธรรมหมายถึงการมีความเคารพซึ่งกันและกันนะคะเช่นการเคารพความคิดเห็นของผู้อื่นการเคารพในกฎหมายวัฒนธรรมของประเพณีของผู้อื่นการเคารพผู้ใหญ่เคารพบิดามารดานะคะหรือว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการเคารพกฎหมายการเทิดทูนสถาบันชาติพระมหากษัตริย์เช่นการที่เด็กๆยืนตรงเคารพธงชาตินี่ก็ถือว่าเป็นคารวธรรมนะคะต่อไปอันที่สองคือปัญญาธรรมปัญญาธรรมหมายถึงการใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตที่ดีเช่นการวิเคราะห์และตัดสินใจอย่างมีเหตุผลนะคะการใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาต่างๆอย่างมีสติรอบคอบและมีเหตุผลในการอธิบายเรื่องราวต่างๆนะคะ สาม สามัคคีธรรมหมายถึงการให้ความร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหมู่คณะเช่นนะคะการที่นักเรียนร่วมกันทำเวรกับเพื่อนอย่างนี้นะคะสามัคคีธรรมก็คือการเต็มใจช่วยกันคิดวางแผนการทำงานแต่ละอย่างอย่างสุดความสามารถไม่เอาเปรียบเพื่อนร่วมงานมีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายเมื่อทำงานแล้วเนี่ยต้องเห็นผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวนะคะและสามารถประเมินผลงานของการทำงานเนี่ยที่เป็นหมู่คณะได้แล้วนำมาปรับปรุงแก้ไขได้นะคะต่อไปเป็นเรื่องที่สำคัญเลยนะคะเรื่องสิทธิพื้นฐานสำหรับเด็กนะคะซึ่งนักเรียนต้องรู้เอาไว้เลยสิทธิเด็กหมายถึงสิทธิที่เด็กจะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายในการดำรงชีวิตสิทธิพื้นฐานสำหรับเด็กที่กำหนดไว้ในกฎหมายนั้นมีอยู่สี่ประการคือหนึ่งสิทธิที่จะมีชีวิตอยู่รอดนะคะก็คือเด็กทุกคนเนี่ยควรได้รับการปฏิบัติก็คือตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดาเพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดอย่างดีและปลอดภัยเช่น เด็กๆจะต้องได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่ผู้ปกครองให้มีชีวิตที่เจริญเติบโตอย่างดี และก็ปลอดภัย ได้รับการโภชนาการหรือการกินนมการกินอาหารที่ดีนะคะ ได้รับการดูแลสุขภาพ ไม่ให้ได้รับการบาดเจ็บต่างๆ ก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่เด็กๆบาดเจ็บไม่สบายต้องได้รับการไปหาหมอนะคะ ได้รับความรักความอบอุ่นจากครอบครัวและสังคม และสุดท้ายได้รับการเลี้ยงดูและอบรมที่ดีนะคะ ต่อไปเป็นสิทธิที่จะได้รับการคุ้มครองนะคะ เด็กๆทุกคนนะคะ ควรได้รับการคุ้มครองนะคะ เช่น ไม่ถูกบังคับให้ไปเป็นขอทานหรือเด็กเร่ร่อน หรือถูกใช้เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิด เช่น ผู้ใหญ่จะใช้เราไปส่งยาหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เด็ดขาดนะคะ หรือได้รับความคุ้มครองจากการใช้แรงงานเด็กนะคะ ได้รับความคุ้มครองจากการไม่ถูกทำร้ายนะคะ ทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจ แล้วก็คุ้มครองไม่ให้เราไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติดหรืออบายมุขต่างๆ อันที่สามก็คือสิทธิที่จะได้รับการพัฒนา เด็กๆทุกคนควรได้รับการพัฒนาจากครอบครัว รัฐ และก็องค์กรต่างๆ ที่สำคัญเลย หนึ่งต้องได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเท่าเทียม โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สอง ต้องได้รับการส่งเสริมการเล่นกีฬานันทนาการนะคะ ที่เหมาะสมนะคะ สาม ต้องได้รับ คำแนะนำ การอบรมสั่งสอนเรื่องความประพฤติ ได้รับการฝึกอาชีพตามความถนัด ได้รับข้อมูลข่าวสารจากแหล่งที่เหมาะสมกับวัย และได้รับอุปกรณ์สำหรับการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วย ต่อไปอันที่สี่ สิทธิในการมีส่วนร่วม เด็กๆทุกคนนั้นมีสิทธิที่ได้รับการมีส่วนร่วมต่างๆ เช่น สิทธิในการร่วมทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาตนเองทางด้านคุณธรรม จริยธรรม เช่น เราไปเข้าค่ายพุทธบุตรนะคะ จำได้ไหม สอง ก็คือมีส่วนร่วมในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมนะคะ สาม ก็คือมีส่วนร่วมในการรับรู้ความคิดเห็นของ ตนเอง ของครอบครัวของสังคม สี่ ก็คือมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในบางเรื่องต่างๆที่มีผลกระทบต่อตนเอง เช่น หนูชอบทำสิ่งนี้ไหม หนูอยากเรียนสิ่งนี้ไหม หนูอยากไปเล่นที่นี่ไหม หนูอยากเลือก สิ่งของหรือเลือกความมีความคิดเห็นอะไรนะคะ สามารถแสดงความคิดเห็นได้เลย และมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นของตนเองด้วยนะคะ ต่อไปเรามาถึงเรื่องวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะ วัฒนธรรมหมายถึงอะไร วัฒนธรรมหมายถึงแบบแผนที่ใช้ในการดำเนินชีวิตของคนในสังคม ซึ่ง มีมาเป็นเวลาช้านานนะคะ ซึ่งบ่งบอกถึงความเจริญของมนุษย์ เช่น ภาษา การแต่งกาย ประเพณี พิธีกรรมต่างๆ ลักษณะของวัฒนธรรมเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะที่สำคัญก็คือ วัฒนธรรมหนึ่งเป็นวัฒนธรรมที่เป็นสิ่งที่ดีงามที่ควรปฏิบัติสืบต่อกันมานะคะ เช่น การเคารพผู้ใหญ่อย่างประเทศไทยเนี่ยมีเรื่องขึ้นชื่อเลยคือวัฒนธรรมด้านการไหว้ การเคารพผู้จะผู้ใหญ่นะคะ การพูดจาไพเราะอ่อนหวาน มีการแต่งกายที่งดงามประจำถิ่น มีรอยยิ้มที่พิมพ์ใจนะคะ จนฝรั่งเนี่ยขนานนาม ประเทศไทยว่าเป็น เมืองที่ยิ้มแห่งสยามหรือ Thailand of Smile นะคะ ต่อไปอันที่สองก็คือวัฒนธรรมที่สามารถถ่ายทอดได้ ก็คือการสั่งสมวัฒนธรรมของบรรพบุรุษนะคะ คือคนรุ่นก่อนๆเนี่ยจะถูกถ่ายทอดลงมาสู่ลูกหลานนะคะ เพื่อสืบทอดและอนุรักษ์เอาไว้ เช่นนะคะ การที่พ่อแม่ถ่ายทอดความรู้ความชำนาญเฉพาะเรื่องให้กับครอบครัว เช่นจะมีตระกูลหนึ่งทางเพชรบุรีเนี่ยเขาจะ ทำคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยเป็นต้นตระกูลเป็นต้นตระกูลนะคะ ในการมีฝีมือในการแทงหยวก เด็กๆรู้จักแทงหยวกไหมคะ ก็คือเอาหยวกกล้วยเนี่ยมาแกะสลักต่างๆนะคะ ก็จะถ่ายทอดวัฒนธรรมเหล่านั้นเนี่ยให้กับลูกหลานต่อไปนะคะ เพื่อให้สืบทอดต่อไป อย่างหรือว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเนี่ยสามารถทำขนมไทยเก่งเนี่ยนะคะ ก็จะสอนคุณแม่เราให้ทำขนมไทยให้ได้ขนมไทยชนิดนี้นะคะ แล้วคุณแม่เนี่ยก็อาจจะนำมาสอนเรานะคะ ต่อไปในอนาคตเพื่อเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมที่ดีงามนะจ๊ะ วัฒนธรรมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ปัจจุบันเนี่ยวัฒนธรรมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปมากทั้งด้านชีวิตอาหารการกินนะคะ โดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยมีการหลั่งไหลของวัฒนธรรมเนี่ยต่างชาติเข้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยเยอะ เช่น เมื่อก่อนสมัยครูเด็กๆนี่ก็จะเป็นวัฒนธรรมหลั่งไหลมาจากแบบอเมริกานะคะ ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เนี่ยคือวัฒนธรรมที่หลั่งไหลมาก็คือ เช่นวัฒนธรรมของเกาหลี การนิยมกินอาหารแบบเกาหลีอย่างเงี้ยนะคะ กินดูซีรีส์เกาหลี การแต่งตัวแบบเกาหลีอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือวัฒนธรรมของต่างชาติเนี่ยสามารถหลั่งไหลเข้ามา แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แต่ ใน ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงยังไงก็ตามนะคะ วัฒนธรรมพื้นฐานของประเทศเราเนี่ยเราก็ต้องดำรงรักษาเอาไว้นะจ๊ะ ประเภทของวัฒนธรรมเนี่ยวัฒนธรรมแบ่งออกได้เป็นสองประเภทนะลูก ก็คือวัฒนธรรมทางวัตถุ และวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุ วัฒนธรรมทางวัตถุก็คือสิ่งที่ก่อสร้างขึ้นเป็นรูปธรรมเนาะ เช่นพวกโบราณสถาน วัดวาอาราม บ้านเรือน บ้านทรงไทย อย่างเงี้ยนะคะ ส่วนวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุก็คือเช่นภาษาถิ่นของเรา กิริยามารยาท ระเบียบแบบแผนความเชื่อศีลธรรมนะคะ จารีตประเพณีต่างๆนะลูกนะ มาถึงวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะคะ หนึ่งก็คือวัฒนธรรมทางด้านภาษา เด็กๆทราบใช่ไหมว่าเมืองไทยเนี่ยเราก็แบ่งออกเป็นภาคต่างๆ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นในภาคต่างๆก็จะมีเอกลักษณ์ในการพูดภาษา สำเนียงต่างๆที่แตกต่างกัน ซึ่งเราเรียกอันนี้ว่าภาษาถิ่นนะคะ แต่ละภาษาแต่ละท้องที่เนี่ยจะมีภาษาแตกต่างกัน แต่คนในท้องที่นั้นเนี่ยก็มักจะเข้าใจกันนะคะ สองก็คือวัฒนธรรมทางด้านอาหารการกินก็คือแต่ละภูมิประเทศนะคะ ก็จะมีอาหารการกินที่เป็นวัฒนธรรมสืบทอดกันมายาวนานมากเลยนะคะ เช่นภาคเหนือก็จะมีน้ำพริกหนุ่ม ไส้อั่ว แกงโฮะ แกงฮังเล ภาคกลางก็เช่นต้มยำกุ้ง น้ำพริกปลาทู แกงเขียวหวาน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือส้มตำซุปหน่อไม้ ลาบ แกงอ่อม ภาคใต้ก็คือ แกงส้ม แกงไตปลา ข้าวยำน้ำบูดู อย่างนี้นะคะ พูดแล้วก็เหมือนจะหิวเลยนะคะ ต่อไปก็คือวัฒนธรรมทางด้านการแต่งกาย คนไทยในแต่ละภาคเนี่ยก็มีการแต่งกายที่แตกต่างกันนะคะ ในแต่ละท้องถิ่นนะคะ ต่อและต่อไปวัฒนธรรมด้านการแสดงและการละเล่นพื้นเมืองนะคะ ก็คือแต่ละ ภูมิภาคของประเทศไทยเนี่ยก็จะมีการแสดงการละเล่นพื้นเมืองที่แตกต่างกัน เช่น ภาคเหนือก็คือการฟ้อนเล็บฟ้อนเงี้ยว ภาคกลางก็คือเพลงเรือลำตัดลิเก เต้นกำลำเคียว ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออะไร เรารู้จักเลยหมอลำซิ่งนะคะ หมอลำนะคะ ภาคใต้อะไรคะ โนราหนังตะรุงนะคะ ลิเกฮูลู และ อันสุดท้ายคือประเพณีพื้นเมืองนะคะ ประเพณีพื้นเมืองของแต่ละภาคก็มีประเพณีที่แตกต่างกันไปนะคะ เช่น ภาคเหนือประเพณีสืบชะตานะคะ ภาคที่ภาคกลางก็คือประเพณีตักบาตรน้ำผึ้งอย่างเงี้ยค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือบุญบั้งไฟ ภาคใต้ก็ประเพณีศาสตร์เดือนสิบนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเลยก็คือเรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ มาเป็นเวลายาวนานมากเลยนะคะ ระบอบประชาธิปไตยคืออะไร ระบอบประชาธิปไตยก็คือเป็นการปกครองที่ยอมรับความคิดเห็นของประชาชนส่วนใหญ่นะคะ มีการเลือกผู้แทนของประชาชนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารประเทศนะคะ ทำให้ประชาชนนั้นมีบทบาททางด้านการเมืองนะคะ แล้วก็ส่งผลให้รัฐบาลเนี่ยสามารถจัดการพัฒนาประเทศและตอบสนองความต้องการของ ประชาชนนะคะได้นะคะ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยนั้น อำนาจอธิปไตยและความสำคัญของระบอบประชาธิปไตยนะคะ อำนาจอธิปไตยเนี่ย เป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศนะคะ เป็นอำนาจของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์เนี่ยทรงเป็นพระประมุข ทรงใช้อำนาจอธิปไตยเนี่ยผ่านรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลนะคะ ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนะคะ รัฐธรรมนูญคืออะไรเด็กๆจะได้ยินคำนี้บ่อยมากเลย รัฐธรรมนูญก็คือกฎหมายสูงสุดของประเทศนะคะ เป็นกฎหมายแม่บทของกฎหมายทั้งปวงเลยนะคะ บทบัญญัติใดของกฎหมายและกฎข้อบังคับใดที่ขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญเนี่ย จะใช้บังคับบุคคลในชาติไม่ได้นะคะ โดยพระมหากษัตริย์เราก็อยู่ใต้ระบบรัฐธรรมนูญเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ สองก็คือการใช้อำนาจอธิปไตย การใช้อำนาจอธิปไตยของประเทศไทยเนี่ย มีสามลักษณะก็คือ หนึ่งก็คืออำนาจนิติบัญญัติ สอง อำนาจบริหาร สาม อำนาจตุลาการ อำนาจนิติบัญญัติคืออะไร คำศัพท์อาจจะดูยากนิดนึง นิติบัญญัติก็คือ การใช้อำนาจในการออกกฎหมายต่างๆ เพื่อเป็นกฎเกณฑ์ในการปฏิบัติของประชาชนนะคะ และก็ใช้เพื่อคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะคะ อำนาจบริหารคืออะไร อำนาจบริหารก็คืออำนาจในการดำเนินการเพื่อจะดูแล พัฒนาประเทศนะคะ ให้ทำนุบำรุงสุขนะคะ สามก็คืออำนาจตุลาการ อำนาจตุลาการก็คืออำนาจในการพิจารณาพิพากษาต่างๆไปตามตัวบทกฎหมายนะคะ อำนาจตุลาการก็คือพวกศาลต่างๆ เช่นศาลรัฐธรรมนูญ ศาลฎีกา อะไรพวกนี้นะคะ อำนาจในการบริหารก็คืออำนาจที่ใช้พวกสส รัฐมนตรีพวกนี้นะคะ อำนาจนิติบัญญัติก็คืออำนาจที่เราใช้เพื่อในการออกกฎหมาย ต่อไปนะจ๊ะ เรามาดูเรื่องความสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ อย่างที่ครูบอกไปแล้วว่าการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเน้นการมีส่วนร่วมในการปกครองของประชาชนเป็นหลักสำคัญเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหลักสำคัญของการปกครองประชาในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยก็จะมีหนึ่งหลักอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน คือประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครอง ประเทศ ส่วนร่วมยังไงก็คือส่วนร่วมด้วยการเลือกตั้งผู้แทนราษฎรหรือผู้แทนของตนเองเนี่ยเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในการปกครองประเทศ ทีนี้ผู้แทนราษฎรเนี่ยหรือผู้แทนของตนเองเนี่ยเขาเรียกว่าการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือเราเรียกสั้นๆว่าสสนั่นเอง ซึ่งสสเนี่ยทำหน้าที่ไปบริหารประเทศนะคะ ไปบริหารประเทศและมีส่วนหนึ่งเนี่ยเข้าไปเป็นคณะรัฐมนตรีเข้าไปเป็นรัฐบาลนะคะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะร่วมกันทำหน้าที่ทางด้านนิติบัญญัติ ก็คือการออกกฎหมายต่างๆ ร่วมกับรัฐสภาที่เราเห็นเขาประชุมนะคะ ในการออกกฎหมายต่างๆ เพื่อพัฒนาประเทศของเรานะคะ สอง หลักความเสมอภาคก็คือทุกคน มีสิทธิความเป็นมนุษย์ ที่เสมอภาคและเท่าเทียมกันนะคะ ไม่มีการเลือกปฏิบัติเพียงเพราะมีเพศที่ต่างกัน มีวัยที่ต่างกัน ศาสนาชนชั้น สถานะทางสังคมต่างๆที่ต่างกันไม่ได้นะคะ ก็คือ ความเสมอภาคตามหลักประชาธิปไตยก็คือความเสมอภาคหนึ่ง เสมอภาคทางด้านกฎหมาย ก็คือกฎหมายของประเทศเนี่ยมีผลบังคับใช้แก่ทุกคนอย่างเท่าเทียมนะคะ ไม่เลือกปฏิบัติ สอง ก็คือความเสมอภาคทางด้านการเมือง ก็หมายถึงทุกคนนะคะ มีส่วนร่วมทางด้านการเมืองอย่างเสมอภาคกัน เช่น การลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะคะ หนึ่งสิทธิ์ หนึ่งเสียง หนึ่งคน หนึ่งเสียงเท่ากันนะคะ แล้วก็การมีสิทธิ์ลงรับสมัครเลือกตั้งต่างๆนะคะ แล้วก็การปฏิบัติตามกฎหมายหรือกฎบัญญัติ สาม ความเสมอภาคในด้านโอกาส หมายถึงทุกคนมีโอกาสที่ได้รับ <coughs> เสมอกัน เช่น การได้รับการบริการจากทางรัฐบาล เช่น การได้รับบริการด้านการศึกษา การประกอบอาชีพ การเลือกถิ่นที่อยู่อาศัยนะคะ สาม หลักสิทธิเสรีภาพและหน้าที่หมายถึงประชาชนทุกคนเนี่ยมีสิทธิที่จะได้รับความคุ้มครอง สิทธิเสรีภาพโดยไม่มีการละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น เช่น การละเมิดสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนา หรือสิทธิที่ได้รับการบริการสาธารณสุขของรัฐ หรือว่าการละเมิดสิทธิเสรีภาพ เช่น คือการเด็กๆไปด่าเพื่อนตาม Facebook อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ถือเป็นการละเมิดสิทธิ ของผู้อื่นนะคะ สี่ คือหลักภราดรภาพ ก็คือหมายถึงความสัมพันธ์ที่เป็นพี่น้องกันร่วมโลกกัน ก็คือเอ่อการมีความเอื้อเฟื้อห่วงใย มีน้ำใจ มีมิตรภาพ พึ่งพาอาศัยกันของคนเรานะคะ ห้า คือหลักกฎหมายหรือหลักนิติธรรม หมายถึงกฎหมายที่มีความยุติธรรม สังคมต้องยอมรับและสามารถบังคับใช้ได้กับทุกๆคนนะคะ อย่างเท่าเทียม หก หลักการใช้เหตุผลหมายถึงสมาชิกทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นนะคะ อย่างมีเหตุผล แล้วก็ใช้เหตุผลในการตัดสินใจ เจ็ด คือหลักเสียงข้างมาก หมายถึงการตัดสินใจเพื่อดำเนินการใดๆก็ตาม จะยึดหลักเสียงข้างมากของบุคคลเป็นส่วนใหญ่ เช่น เราเลือก เอ่อ หัวหน้าห้องเงี้ย เราก็ยกมือนะคะ เอ่อ คนไหนที่มีคะแนนโหวตมากเงี้ย คนนั้นก็จะได้เป็นหัวหน้าห้อง อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือหลักการใช้เสียงข้างมากนั่นเอง ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องที่ เอ่อ มีความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการเลือกตั้ง เด็กๆจะได้ยินช่วงนี้ชัดมากเลย คือการเลือกตั้งอะไรคะ ผู้ว่ากทมใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูว่าการเลือกตั้งนั้นคืออะไร การเลือกตั้งเป็นการสรรหาบุคคลหรือผู้แทนเนี่ยให้ไปดำรงตำแหน่งต่างๆนะคะ ด้วยการลงคะแนนเสียง เช่น การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร การเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นเนี้ยนะคะ สาเหตุของการเลือกตั้งทำไมต้องมีการเลือกตั้ง เนื่องจากเนี่ยประชากรหรือจำนวนคนในประเทศของเราเนี่ยมีจำนวนมากนะคะ ทุกคนเนี่ยไม่สามารถที่จะไปเข้าร่วมการประชุมได้ทั้งหมดนะคะ จึงต้องเลือกตัวแทนเนี่ยเข้าไปบริหารนะคะ เป็นตัวแทนของเราเนี่ยเข้าไปบริหารประเทศเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงให้กับเรานะคะ การเลือกตั้งเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยในระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยนะคะ คือทำให้ประชาชนทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในทางการเมืองการปกครองโดยใช้สิทธิและหน้าที่ในการเลือกผู้แทนของตนเข้าไปบริหารประเทศและออกกฎหมายและการกลั่นกรองนะคะ ทีนี้การเลือกตั้งของของไทยเนี่ยแบ่งออกเป็นสองระดับก็คือการเลือกตั้งแบบระดับชาติและการเลือกตั้งแบบระดับท้องถิ่นนะคะ การเลือกตั้งแบบระดับชาติก็คือการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสนั่นเอง เข้าไปทำหน้าที่แทนประชาชนเนี่ยในการพิจารณาออกกฎหมายแล้วก็ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลให้เกิดประโยชน์ ต่อไปก็คือการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น คือการเลือกตั้งผู้บริหารและสมาชิกสภาท้องถิ่นเพื่อเข้าไปบริหารหน้าที่และออกกฎกำหนด ข้อบัญญัติในท้องถิ่นเพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นนั้นๆนั่นเองนะจ๊ะ บทบาทของพลเมืองไทยในการเลือกตั้งนะคะ อย่างที่ครูได้กล่าวมาข้างต้นเลยว่าการเลือกตั้งเนี่ยมีความสำคัญตัวเราแล้วก็ท้องถิ่นแล้วก็ที่สุดก็คือประเทศชาติของเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยการปฏิบัติตนเด็กๆต้องเตรียมไว้นะคะ เพื่อที่จะ ไปเลือกตั้งในอนาคตนะคะ เราต้องมีอะไรบ้างเราถึงจะได้ไปเลือกตั้ง หนึ่งก็คือเราต้องเป็นคนที่มีสัญชาติไทย มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีในวันเลือกตั้งนะคะ และที่สำคัญคือเราต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกครั้งนะคะ สองคือ ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งน่ะต้องติดตามข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับการเมืองนะคะ เกี่ยวกับการนโยบาย การปราศัยหาเสียงนะคะ เพื่อที่จะตัดสินใจว่าผู้ที่เราจะเลือกนั้นมีความรู้ความสามารถ แล้วก็มีประสบการณ์ที่สำคัญเขาต้องเป็นคนดีเสียสละนะคะ เพื่อส่วนรวมแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับเพื่อส่วนรวมด้วย ต่อไป สาม ก็คือเราจะต้องไม่รับเงินหรือสิ่งของหรือการบริการจากหัวคะแนนต่างๆนะคะ เพื่อแลกจากคะแนนเสียงนะคะ สี่ คือเราต้องวางตัวเป็นกลาง ไม่ยึดติดฝ่ายใดเพื่อที่เราจะได้ฟังความคิดเห็นฟังนโยบายของแต่ละฝ่ายนะคะ ห้า ก็คือก่อนถึงวันเลือกตั้ง ไม่ใช่ก่อนถึงวันเดียวนะคะ ก่อนถึงหลายๆวันเลย เราต้องไปตรวจสอบรายชื่อของตนเองว่าตัวเองน่ะมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนี้ไหม หรือในทะเบียนบ้านนี้มีใครที่มีชื่อที่เราไม่รู้จักนะมาอยู่ในทะเบียนบ้านของเรานะคะ เราก็ต้องรีบไปแจ้งทางอำเภอเลย เพื่อให้เขาคัดชื่ออันนั้นออก หรือถ้าชื่อเราหายเราก็ต้องไปแจ้งทางอำเภอว่าชื่อเราหายนะ อ่ะมามาใส่ชื่อให้เราด้วยเพื่อที่จะได้ให้เราเนี่ยมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งนะคะ แล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าเราเนี่ยอยู่หน่วยเลือกตั้งที่เท่าไหร่ อยู่หน่วยเลือกตั้งที่สิบวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนอ่ะเราก็ต้องไปสืบหาดูว่าหน่วยเลือกตั้งที่สิบวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนั้นนะอยู่ตรงไหนเพื่อจะที่เราได้เอ่อ ไปเลือกตั้งได้อย่างทันท่วงทีทันเวลานะคะ หกนะคะมาถึงวันเลือกตั้งและ ขั้นตอนนะคะในการเลือกตั้งเลือกตั้งนั้นเป็นอย่างไรนะคะหนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งเลยคือเราต้องเอาบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรที่แสดงว่าเราเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะบัตรประจำตัวประชาชนบัตรข้าราชการพาสปอร์ตนะคะได้หมดนะคะเพื่อไปยื่นกับเจ้าหน้าที่ในหน่วยเลือกตั้งนะคะสองก็คือการลงลายมือชื่อนะคะว่าเราเป็นเจ้าของบัตรอันนี้จริงนะคะหรือถ้าลงลายมือชื่อไม่ได้ก็ใช้พิมพ์ลายนิ้วมือนิ้วมือเอานะคะสามก็คือเราก็รับบัตรเลือกตั้งมาจากเจ้าหน้าที่ แล้วก็สี่ก็คือเข้าคูหานะคะกากบาทหมายเลขผู้สมัครรับเลือกตั้งนะคะที่เราเลือกนะคะ ห้าก็คือนำบัตรที่ได้รับเลือกตั้งนะคะเมื่อกากบาทเสร็จแล้วเนี่ยเราพับจากใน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 คูหาเลยนะแล้วก็เอาไปหย่อนลงหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตนเองนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ติดตามผลการเลือกตั้ง แล้วที่สำคัญก็คือการไปเลือกตั้งเนี่ยเราต้องไปให้ในอยู่ช่วงเวลาตั้งแต่เปิดหีบนะคะตอนเวลาแปดโมง แปดโมงเช้าหรือ นะคะจนถึงปิดหีบก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะหรือ ห้าโมงเย็นเพราะฉะนั้นนักเรียนหรือผู้ปกครองนะคะก็จะมีเวลาในช่วงนี้คือ แปดโมงถึง สิบเจ็ดนาฬิกาหลังจากนี้จะไปเลือกตั้งไม่ได้นะคะหรือมาก่อนหน้านี้แล้วจะมาขอลงก่อนไม่ได้นะคะกฎหมายกำหนดไว้ว่าเป็นเวลาช่วงนี้นะคะ เอาละค่ะ ครูทบทวนเสร็จแล้วนะคะ ต่อจากนี้ไปก็ขอให้นักเรียนเนี่ยได้ทำแบบทดสอบนะคะที่ครู ส่งลิงก์ให้นะคะจำนวน ยี่สิบ ข้อไม่ต้องรีบทำนะลูกค่อยๆทำนะคะค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะจำนวน ยี่สิบ ข้อนะคะเพื่อเก็บคะแนนเนาะเอาละค่ะขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีในการทำแบบทดสอบนะคะแล้วก็มาพบกันกันใหม่ในสัปดาห์หน้าจ้ะ